ดีค่ะ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะจ๊ะ มาป้อนนมลูกจ้า <laughs> ลูกคนสุดท้องจ้า
มีลูกยามแก่เหรอ
ใช่ ซึ่งเมื่อเช้านะคะ ป้อนเขาไปแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็ตอนตอนเย็นป้อนอีกรอบนึง แล้วก็ประมาณสักสามทุ่มก็จะป้อนอีกรอบนึงค่ะ ป้อนเขาแบบว่าจะไม่ป้อนเขาแบบบ่อยๆค่ะ ทุกคน เพราะว่ากลัวท้องอืดเนาะ ก็เลยป้อนแบบห่างๆ ทุกคนรู้ไหมว่าเขากินแล้วเขาก็จะแบบหลับตลอดเลย เขาไม่งอแงเลย ทำไมเขาดีอย่างเงี้ยดู เนี่ยคุณแม่ต้องบังคับเขามากินอ่ะ อืม กลัวว่าเขาจะหิวอ่ะ แต่เขาก็มีร้องบ้างนะคะ แต่ไม่ได้ร้องโวยวาย แต่คุณแม่ก็ปล่อยให้เขาแบบร้องอย่างเงี้ย แล้วก็หลับต่ออะไรเงี้ย อืม จะไม่ใช่ว่าร้องปุ๊บป้อนนมร้องปุ๊บป้อนนมไม่ใช่ค่ะทุกคน เพราะว่าคุณแม่กลัวเขาท้องอืดแล้วก็เดี๋ยวกัดท้องแล้วนะพ่อเนาะ ก็เลยใช้เทคนิคแบบป้อนห่างๆเนี่ย เว้นช่องว่างแบบเยอะๆดูทุกคนเขาพยายามดิ้นนะ ลูกน้อยอ่ะเขายังไม่ชินกับเต้านี้นะ
อ่าอ่ากินละกินละ
อืม
เขียวแงบแงบแงบ
มันไม่ใช่เพราะเขาพยายามดันออกแล้วก็เคี้ยว
เหรอ
แต่หนูก็พยายามบีบนมให้มันไหลลงคออ่ะ เนี่ย ซึ่งเราจะต้อง รู้ว่าเออเราป้อนไปแค่ไหนทุกคน อันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะ ตอนนี้มันสองอะไรเนี่ยยี่สิบเอ็ดเอาอะไรนะไม่รู้ดูไม่เป็นแต่รู้แต่ว่า มันขึ้นมาให้เขากินหนึ่งขีดอ่ะ เออ ไม่รู้จักนะทุกคนแต่กะเอา อืมจับยากอ่ะ จ้า น้อยอ่ะ มันน้อยเกินอ่ะทุกคนเอ๋ย เอาดู อืม อืม เขาเห็นไหมพ่อ
เห็นก็
อืมพ่อเอ้ยหนูอยากจะงวบเขาไปทั้งตัวเลยเนี่ย อืมอืมอืม อืมเดี๋ยวก่อนจ้ะ โอเค อีกนิดนึง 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 อีกนิดนึงก็ได้นอนต่อแล้วลูกจ๋า มันตัวน้อยอ่ะทุกคนเท่าสองนิ้วอ่ะ น้อยอ่ะ อืม อีกนิดนึงค่ะลูก อีกนิดนึง เดี๋ยวแม่จะไปสวนแล้วเนี่ย จะไปดูพี่อิทธิบาทสี่แล้วอ่ะ จะไปดู เออ อันเนี้ย อ่า อืม มันเขี้ยว ต้องจับเบามือนะเนี่ย อืมชื่อน้องอนาปานสตินะคะ จ้ะจ้ะจ้ะจ้าจ้ะจ้ะ นี่นิดนึง อ่าโอเค จ้ะจ้ะจ้ะ งอมงอมงอม มันเต้ามันแข็งนะพ่อเนาะมันแบบเหมือนแม่เนาะกลิ่นก็ไม่เหมือนอะไรเงี้ยต้องให้เวลาเขาหน่อย
ใช่ครับ
อืม เนาะ พอเด้อพยายามมาพ่อโอ้ย พ่อมันเขี้ยวอ่ะ
<laughs> มันเคี้ยวกัน
พ่อพ่อเห็นหนูทำแล้วพ่อพ่อพ่ออยากจะมาป้อนเองใช่ไหม พ่อรู้สึกว่าพ่อมันเขี้ยวมันเหรอ
มันเคี้ยวอ่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ขันห้านึกว่าเป็นหนูอะ <laughs> ตีเลยอะ
ขันห้าเขาฉลาดเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวขันห้าเขาฉลาดนะทุกคน คือเขาไม่ชอบกลิ่นเด็กอ๋อ
ไม่ชอบ
เขาไม่ชอบเสียงเด็กเขาก็ลงไปอยู่ข้างล่างนู่นแล้วเดี๋ยวตอนคืนเขาก็มานอนข้างบนบ้านกับพ่อแม่ อืมอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงจ้า
เขารอให้น้องเขาหลับก่อน
ใช่ น้องเขาไม่โวยวายนะตอนกลางคืนเขาไม่ได้เหมือนแมวตัวอื่นอ๋ออีกนิดนึงค่ะ จ้ะจ้ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อถอยออกไปนิดนึงก่อน เมื่อเช้าแวะไปข้างนอกมานะคะไปซื้อกระดาษกระดาษทิชชู่เปียกมา ก็จะเอามาทำความสะอาดเขา
โอ้โห
ดูแลดูแลน้องเมตตาลำบากกว่านี้อีกทุกคน เช็ดตูดค่ะ ดูแลอิทธิบาทสี่ลำบากเอ้ยดูแลเมตตาลำบากกว่านี้อีกต้องกายภาพต้องพลิกตัวต้อง ต้องลุกขึ้นมาแบบป้อนอาหารป้อนอะไรตอนกลางคืนตัวก็ใหญ่อันนี้ตัวเล็กไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเลี้ยงเขาจนเขารอดชีวิตก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือสัตว์โลกอ่ะทุกคนนะ อืม
ปล่อยที่ไหน
ปล่อยในบ้านกับเขาอยากไปไหนก็ไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์หน้านะคะก็จะทำกรงให้กับนิพพานกับปฏิจจะนะทุกคนให้เขาอยู่ที่กว้างๆอ่าอีกนิดนึงเหรอคะโอ้นิดนึงอ้ำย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 ำ
ใช้ชีวิตเหมือนกัน
อืม อ้าว แม่นี่นะอ้าวแม่ แม่ แม่ อะเรียกแม่ได้เดี๋ยวแม่ฝึกพูดแม่ แม่ <laughs> มันเขี้ยวพ่อเอ้ยพ่อมาเป็นหนูแล้วพ่อจะมันเขี้ยว แม่อะแม่อะแม่อะแม่ จ้ะนอนได้ละเดี๋ยวพ่อมาดูพ่อมาดูใกล้ๆ เอฟ ซี ดูใกล้ๆว่าที่นอนเขาเป็นยังไงนี่ พ่อเห็นเขาหลับปุ๋ยไหม
เห็นกะ
เขาหลับน่ารักเนาะ
ใช่ฮะ
อ่ะทุกคนดู ที่เราต้องเอาผ้าวางเพราะว่ากันขันห้ามาคุยนี่แล้วเขาก็นอนนะทุกคน
อืม
เป็นเด็กดีเด้ออานาปานสติ เออ
อิ่มแล้วคือจะนอนอีกแล้ว
ใช่ เขาเป็นเด็กดีทุกคนปกติถ้าแมวเป็นตัวอื่นอ่ะเขาจะโวยวายเสียงสนั่นกันผ่านพื้นอ่ะ คือเขาจะร้องเสียงดังทุกคนแต่ แต่น้องแมวแต่อานาปานสตินะคะเนี่ยตัวเนี้ยคือเขาไม่โวยวายนะพ่อเนาะ
อืม
คือเมื่อคืนได้พ่อได้ยินเสียงเขาไหม
ไม่อ่ะ
เออ
จนสว่างเลยได้
ใช่ไหม
สว่างพ่อตื่นแล้วเขาก็ทำเสียงอ้อแออ้อแอแค่นั้นเอง
แล้วหนูก็มาป้อนนมแล้วก็ให้เขาหลับต่อเขาก็หลับแล้วทุกคนเวลาถ้าหลับเขาหลับอย่างนี้นะ
เหมือนเนาะ
เออเขาหลับอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> เหมือนเนาะ
เนี่ยเราจะต้องดูว่าเขากินไปแค่ไหนแค่ไหนแล้วเอออันนี้เขาขีดนี่โอ้เขากินได้อยู่พอ จบเดี๋ยว ดูแลกันทุกคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างที่คุณแม่พูดบ่อยๆนั่นแหละก็คือทำตัวให้มันมีประโยชน์นะคะเพื่อผู้อื่นและเพื่อตัวเองนั่นแหละ นั่นแหละเราเกิดมาต้องทำตัวให้มันมีประโยชน์ทุกคนต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะแต่ว่า ต้อง ต้องพิจารณาด้วยอันนี้คือมัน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  เขาแบบว่าถ้าเราไม่ช่วยเมตตาเขาเขาก็ถูกรถเหยียบใช่ไหมพ่อ
ก็ต้องแบนนะครับ
เออแล้วพ่อเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอีกทีนึงสิ
เมื่อเช้าก็ได้มาตัวหนึ่ง
แต่นั้นเสียชีวิตแล้ว
ตายแล้ว
เออโดนเหยียบ
ที่เดิมเลย
ใช่ไม่รู้ว่า
ตัวใหญ่กว่านี้อีก
อืม นั่นแหละมันเป็นเหตุปัจจัยทุกคนนะคะเราเราทำหน้าที่อ่ะเรา
แต่คุณพ่อเอาไปฝังแล้วนะ
อืม
ฝังเรียบร้อย
อ่ะ นี่ทุกคนคุณแม่ทำกลวยแล้วก็ครอบไว้ไงกันแมงหวี่ตอมแล้วทำให้มันเสีย นมเนี่ยเราต้องใช้นมยี่ห้อเดิมๆนะคะตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเรามาเปลี่ยนนมหรือเปลี่ยนอะไรเนี่ยบางทีเขาจะต้องมาแบบ พอผิดกลิ่นผิดอะไรเงี้ยเขาจะไม่กินทุกคนต้องให้เขายี่ห้อไหนก็ยี่ห้อนั้นเลยเงี้ยเนี่ย อันนี้หมอบอกว่าอยู่ได้กี่วันถ้าเปิดแล้ว
สองวัน
เออทุกคน เนี่ยไม่มีตู้เย็นนะแต่ก็ไม่เสียหรอกเนาะ
ไม่เสียครับ
สองวันเด็กพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ก็ก็เปลี่ยนใหม่ นี่กระดาษทิชชู่เปียกซื้อมาสามอัน สามแพ็ค มาไว้ทำความสะอาดเขา โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูแลอิทิบาสีกับน้องหมาสองตัวแล้วก็น้องแมวที่บ้านกันค่ะทุกคนค่ำแล้วนะคะไป ก่อนเข้าบ้านนะคะมาหาซื้อกับข้าวก่อนค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเขาหิวข้าวค่ะ
หน้ามืดแล้วครับ
อะไรนะ
หน้ามืดแล้วครับ
เออเมื่อเช้าไปไหนมาจ้าบอก เอฟซี
หา
หน่อย
ตอนไหน
เมื่อเช้าไงไปไป
อ๋อไปพ่นยา
อะไร เออ
พ่นดูแลมะละกอ
อืม
ต้องไปทุกวันน่ะ
ต้องไปดูเพลี้ยดูอะไรใช่ไหมเขาเรียกว่าเพลี้ยอะไรหรือว่าอะไรนะ
ดูทุกอย่าง พวกไรแดงพวกเพลี้ยพวกไวรัส
เออ
พวก เชื้อราแบคทีเรียโอ้ย มะละกอนี่เป็นอะไรที่ทำยากนะไม่ใช่ง่ายเลย
ใช่ค่ะทุกคนเพราะว่าเราได้ลงมือทำไปแล้วนะคะเราถอยหลังไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือต้องเต็มที่อะค่ะ
ต้องดูแล ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มันกำลังจะมีลูกใช่ไหม
มันกำลังมีลูก
เออ ไปกินข้าวกันค่ะทุกคนค่ำละ ป้าจ๋า ไม่เป็นไรจ้า อ่านี่ร้านนี้เขาขายต้มยำปลานิลต้มซี่โครงหมูกระดูกอ่อนลาบปลานิลนะคะ ตั้งอยู่ตรงเหมืองง่านะคะ ถนนเหมืองง่า นี่ชื่อร้านอะไรนะพ่อ
แปะตุน
แพะร้านแพะตุนตุน <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วไป
หูจักแปะก่อน แปะตุนอ่ะ
ขอบคุณค่ะป้า
อืม
ไปทุกคนกลับเข้าบ้านค่ะไปหา เอ้ยซื้อข้าวไหมเนี่ย
ซื้อจ้ะ สามบาทพอละ
โอเค
วันนี้ไม่กินถึงโลละกิน
พ่อคุณพ่อเขากินข้าวคนเดียวนะคะคุณแม่ไม่กินนะคะ เมื่อกี้คุณแม่กินขนมเค้กไปนิดนึงทุกคนขนมเค้กที่แบบว่าร้านกาแฟข้างๆอะค่ะเขาเขาจะกลับบ้านใช่ไหมคะมันเหลือเขาก็เลยเอามาให้กิน ก็เลย ก็เลยกินไปตอนนี้ก็เลยแบบอิ่มเลยค่ะทุกคนก็เลยงดข้าวเย็นค่ะ ไหนตีนกาขึ้นเยอะเลยนะ
หู นี่ไง
<laughs>
เขาเรียกว่าดึง
ตีน ตีนกามาเต็มแล้วนะแก่แล้วนะเฒ่าแล้วนะ
มาเท่าเถอะ
แต่ขอให้แก่อย่างมีความสุขนะพ่อนะเข้าใจไหมแก่อย่างมีปัญญาแก่อย่างมีสติโอเค โดยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเด้อ อย่าแก่แล้วแก่เลยโอเคไหม
นะ
โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวไปเอ่อ ดูแลลูกๆนะคะ
ใช่ครับ
เอ่อทั้งหลายนะคะคุณพ่อไปดูแลอิทธิบาทสี่มาแล้วทุกคน
ใช่ครับ
แล้วก็เอาอาหารให้น้องน้องอุเบกขากับกรุณายัง
เรียบร้อยหมด
อ่า วันนี้คุณแม่ไม่ได้ไปเพราะคุณแม่มัวแต่ดูแล น้องลูกคนสุดท้องอยู่ค่ะ อะไร
ซื้อข้าว
อ๋อซื้อข้าวเหรอ ไปซื้อข้าวก่อนเอาสามบาทกับปอสิบบาทกับปอแล้วกัน วิถีชาวบ้านนะทุกคนก็ ใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัยเนาะ เลิกงานมาเขาก็มาแวะซื้อกับคงกับข้าวตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะมีขายข้าวเหนียวขาย ปลาแอบปลาอะไรเงี้ยค่ะ อืม ข้างๆนี่ก็เป็นป่า ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียด นี่ก็เป็นป่าทุกคน ป่าลำไยต้นลำไย เรียบร้อยแล้วกลับบ้านกันจ้า โอ้ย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 ดีใจดีใจ น้องเมตตานะคะวิ่งไปวิ่งมานะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูน้องแมวหน่อยจี โอ้ โอ้โอ้ เอามาเอามาค่ะเอามาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้กรงแล้วเอ้ยอาทิตย์หน้าก็ วันอาทิตย์พ่อก็ทำกรงให้ใหม่แล้ว เออ เดี๋ยวก่อนนะคะเอาเข้าไปผูกกันนะคะท่านผู้ชม นี่คือโอ้โอ้โอ้ อุ้ย เกาะขาแม่ทำไมปล่อยปล่อย ปล่อยลูก อ้วนตัวเองก็ตัวหนักอ่ะ นี่ อ้าวที่ประจำ ที่ประจำทุกคนเดี๋ยวค่อยไป ปล่อยน้องนะคะอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเข้าเข้าเข้าค่ะทุกคนน้องนิพานนะคะก็ คุณแม่ก็คล้องเขาเรียกว่าเอา เชือกนะคะคล้องเขาเรียบร้อยนะคะแล้วก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ตรงรังผึ้งตรงนี้ ซึ่งเป็นรังผึ้งเก่านะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นะคะคือล็อกเวลาไว้แล้วค่ะทุกคนนะคะตรงร้านขายของนะคะก็คือแบบมันเริ่มจะแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะก็เลยแบ่งเวลานะคะมาจะมาทำกรงนะคะคือกรงน้องนะคะก็คือจะแบบยาวนะคะทุกคนเป็นยาวจากตรงนู้นนะคะมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะอืม แล้วข้างบนตรงนี้นะคะก็จะทำไม่ให้เขาปีนออกไปนะคะ ให้เขาอยู่กว้างๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปปล่อย ปฏิจจสมุปบาทก่อน ที่คุณแม่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องไหมคะเขียดในทุ่งนา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน เอามาถึงนะคะก็ต้องคล้องเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ข้างนอกนะคะสักประมาณ สักพักหนึ่งอะค่ะจนกว่า แบบ เขาจะแบบ พอใจอะค่ะทุกคน เรียบร้อย เอแล้วก็ให้เขานะคะเดินเล่นนะคะไปไปมาๆตรงนี้ แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปเตรียมอาหารให้เขานะคะแล้วก็ทำความสะอาดกรงนะคะ เดี๋ยวทำตรงนี้ให้เขาเรียบร้อยแล้วต่อไปนี่คะเขาก็จะเดินเล่นจนทั่วเลยทุกคน แล้วก็ไม่ต้องกังวลละทีนี้เอาเขาออกกรงละ เขาก็จะอยู่ของเขาแบบสบาย ถึงเวลาเราก็แค่เติมอาหารแล้วก็มาทำความสะอาดแค่นั้นเอง นะคะแล้วก็เขาก็จะไม่ได้ถูกมัดแบบนี้ละแต่วันหนึ่งถ้าสมมติผ่านไประยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะคุณแม่ก็จะค่อยๆปล่อยเขาค่ะทุกคนให้เขาแบบ ปล่อยเขาออกจากกรงเพื่อให้เขาใช้ชีวิตธรรมชาติค่ะโดยที่ไม่ต้องอยู่ในห้องแบบนี้ค่ะทุกคน เออนะคะ เราค่อยๆฝึกไปค่ะแต่ตอนนี้คือให้เขาค่อยๆแบบเรียนรู้กันไปอยู่กับน้องหมาน้องอะไรไปเงี้ยค่ะ อืม ให้เขาชินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยทีละสเต็ปเนาะ ไปนะจ๊ะทุกคน นี่ อันนี้ศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องห่วงเขาแล้วเขาโตแล้วเขาดูแลตัวเองได้นะคะไปไหนไปนู่นไปนี่ได้ค่ะ สักวันเดี๋ยวคุณแม่จะลองปล่อยเขาอยู่นะทุกคนน้องนิพานกับปฏิจจาเนี่ย เดี๋ยวรอรอจังหวะกัน นี่ เปิดประตู ให้เขาเดินเข้าไป ให้เขาคุ้นชินกัน รออาหารอันนี้คือเขารออาหารกันนะคะ ทุกวันนะคะทุกคนคุณแม่ต้องทำแบบนี้ทุกวัน เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้เขาก่อน มาเลยเด็กๆมากินข้าวกันเร็ว เมตตาอยู่ไหนอ้าวเมตตาอยู่นี่ อ่าอ่าอ่า
หุ่นเพรียวอยู่ตลอดเลยเนาะ
อืม
วิ่งทั้งวันน่ะเพิ่งหุ่นเพรียวด้วยกะ
อืม เออมีความสุขเนาะ มีความสุขมานี่มาลูกมา
ดู
มาแล้วนี่ตัวนี้ไม่ธรรมดาเห็นไหมพอหางเขายาวเนาะ
อัตตาอย่าทำน้อง
ศีลสมาธิปัญญานี่โอ้สุดยอดท่านผู้ชมเอ๋ย เอาลูกอ่ะเป็นเด็กดีนะคนละอันอ่ะเมตตา นี่ค่ะ ผู้ไม่กลัวใครนี่
อ่ะ
อ่ะโดนเลย พอแล้วมั้งลูกคนละอันก็พอแล้วมั้งอ่ะ คนให้เขากินให้เขามีความสุขนะคะแต่ว่า ไม่ต้องให้เขาเยอะหมายถึงว่าให้ชิ้นหนึ่งสองชิ้นอะไรเงี้ยแค่เขารู้สึกมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
แล้วกินไวเกินน่ะแม่
เป็นธรรมดา อันนี้ไม่ทันเขาอ่ะ
มันไม่ทันหรอก
เออเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะรีวิวคือจะบอกว่ามีนมแพะนะคะจาก เอฟ ซี นะคะส่งมาให้นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะไปเดี๋ยวค่อยเอาอาหารมาเพิ่มเขาอีก หนึ่งถาดตรงนู้น อ่ะ ใส่หนึ่งอัน อ่ะคนละอีกหนึ่งอันนะ เดี๋ยวให้เมตตาให้เมตตากินนมแพะ อันนี้จะไปโยนให้พ้นทุกข์ พ้นทุกข์เขาก็จะเขาไม่ชอบ ลงโยนไว้ข้างนอก เขาไปไหนไม่รู้เนี่ยไปแอลไหนไม่รู้อ่ะ
อยู่แถวนั้นแหละ
เออพ้นทุกข์
วางไว้นั่นน่ะ
พ้นทุกข์เขาไม่กิน เขาชอบเอาไปซ่อนก่อนทุกคนนิสัยของพ้นทุกข์ โอเคค่ะตอนนี้นะคะลูกๆนะคะเขาก็มีความสุขกันเรียบร้อยนะคะมุริตาก็คาบไปนอนกินกันที่นอนนู่น นะคะแล้วก็นี่ก็ให้อาหารเรียบร้อยอันนี้โซ่โซ่นะคะซึ่งก่อนที่ ทุกอย่างนะคะเรา มืดนะคะก็คือจะ <coughs> คล้องอัตานะคะทุกคนแล้วที่นอนก็มาวางเขาตรงนี้ดึกมาเขาก็จะนอนกันตรงนี้ เขาก็จะนอนกันคนละอันละอัน นี่นี่นี่ เดี๋ยวไปเอานมแพะให้กับน้องเมตตาค่ะทุกคน พร้อมกับรีวิว นะคะเพิ่งมาส่งตอนไหนนะขอ
ตอนบ่ายมั้ง
ต้องกราบขออนุโมทนาบุญนะคะ เอฟ ซี คุณเป็ดด้วยนะคะ ที่คอยส่งอาหารมาให้ลูกๆนะคะ อันนี้ของ ของน้องเอ่อ เมตตานะคะทุกคน ปฏิเสธไม่ได้นะคะน้องเมตตาเนี่ยเขาหายนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากคุณเป็ดนะคะทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนด้วยที่คอยให้กำลังใจเขาแล้วก็คอย อ่า เมตตานะคะ ทุกอย่างคือสิ่งสวยงามค่ะทุกคนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามเสมอนะคะอย่างน้อยนะคะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีนะคะมันจะอยู่ในใจเรานะคะตราบนานเท่านานค่ะนะคะ คุณแม่เชื่อแบบนั้นนะคะทุกคน เราเกิดมานะคะเพื่อทำหน้าที่เท่านั้นเองมนุษย์เรานะคะหรือว่าสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมานะคะเพื่อทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นแล้ววันหนึ่งนะคะเราก็ต้องจากโลกนี้ไปนะคะซึ่งมันเป็นสัจจะความจริงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ เราเป็นดั่งเมล็ดพันธุ์นะคะที่ สวยงามค่ะทุกคนนะคะเพียงแต่บางครั้งเรามีอวิชชาเนาะความไม่รู้นะคะที่มันอาจจะมาบดบังเมล็ดพันธุ์ เดิมอันนั้นนะคะนะคะ <clears throat> เนาะก็อาจจะทำให้เราหลงผิดนะคะทำสิ่งต่างๆที่มันอาจจะไม่ถูกไม่ควรแต่เมื่อเราตื่นรู้แล้วเห็น สัจจะความจริงแล้วตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ทำหน้าที่แค่ทำหน้าที่แค่นั้นแหละทุกคนนะคะ เมื่อเราจากโลกนี้ไปก็คือถือว่าเราทำหน้าที่สูงสุดแล้วก็คือไม่มีอะไรต้องไปยึดติดหรือว่าเสียดายอันนี้คือคุณแม่พูดนะเพราะคุณแม่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆทุกคนรู้สึกว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตไปนะคะก็แก่ไปแก่ไปมองไปที่คุณพ่อคุณพ่อก็แก่เฒ่าลงเฒ่าลงแล้วย้อนกลับไปมองถึงอดีตที่ผ่านมานะคะช่วงเวลาเนาะที่เราผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงทุกวันนี้มันเราก็ผ่านมาเพื่อทำหน้าที่ผ่านมาเพื่อชดใช้วิบากกรรมแค่นั้นเองก็มันไม่ได้มีอะไรเอาพูดทุกคนมองตามแบบมองแบบลึกซึ้งอะเนาะเอออะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวทุกคนก็อาจจะว่าเพ้อเจ้อแต่มันก็คือความจริงอะความจริงคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีจิตใจที่เบิกบานค่ะนะคะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอะไรเงี้ยค่ะเนาะ อ่ะนี่ก็คือเป็นนมแพะนะคะทุกคนนะคะ
คุณเป็ดบอกว่าน้องอะไรนะ น้องจิ๋วอ่ะ
น้องอานาปานสติ
เออน่ะน่ะกินได้
อ่านั่นแหละแต่ว่า นั่นแหละก็
มันเป็นสีชมพูเหมือนกัน
เออนะคะอันนี้ก็คือเอาไว้ส่วนมากจะเอาไว้ให้กับเอ่อน้องแบบ เมตตาค่ะแต่ว่าก็ถั่วถั่วไปทุกคนถั่วถั่วเฉลี่ยกันไปเนาะตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละทุกคนเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะเอาไปให้น้องเมตตานะคะ ไปค่ะทุกคนต้องกราบขออนุโมทนาบุญกับคุณเป็ดอีกครั้งนะคะแล้วก็หลายๆครั้งด้วยค่ะนะคะ ไปพ่อ เนี่ยไว้ตรงนี้ก่อน ไป อึ๊บ มานี่มาลูกมา ลูกชอบมันใช่ไหมล่ะมาเร็วมามาลูกมา มา มาเมตตามา เมตตาเขาชอบทุกคน
เขาอยู่กับน้องแมวได้นะครับ
ขอให้สิ่งดีๆนะคะ
เมตตา
เกิดขึ้นกับใจผู้ให้เด้อ กินไหมลูก กินไหม กินด้วยกันไหมมา เร็วๆเร็วๆมา
ไปเลยเมตตากินเลย
มาเมตตามา อะไรนี่ ติจะมานี่หลบหลบมานี่เออ
ไม่เป็นไรเขาอยู่ใกล้กัน เขาอยู่กันได้
อะลูก จงเติบโตอย่างกล้าหาญและมีความสุขเด้อเมตตาเด้อ เข้าใจกับลูกมาลูกมากินแล้วเร็วๆกินเลยค่ะมา มาลูกวิ่งหามันทุกวันไม่ใช่เหรอคะ มาเร็วเร็วเร็ว มาแล้ว เสียงกบเสียงเขียด นิสัยเขาจะคล้ายๆพี่น้องของเขาเนาะเขาจะมีความหวาดระแวงในตัวเอง
เขาไม่ยอม
เออ
ขนาดเราดูแลเขานะเขายังไม่ยอมง่ายๆหรอก
เป็นอย่างแล้วลูก ดีใจที่ได้เจอกันนะ ขอให้มีความสุขแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเห็บมันถึงยังกลับมามีอีกอะเขานะ
เดี๋ยวรอรอก่อนเพราะมันระยะมันใกล้ชิดเกินไปอ่ะเดี๋ยวฉีดยาเลย
จะเขาใช้วิธีฉีดเอาเลยเนาะ
เดี๋ยวฉีดเลย
แม่ก็ไม่ต่างจากพวกเจ้าหรอกเกิดมาชดใช้กรรมเหมือนกัน แม่ก็เคยเป็น แม่ก็เคยใช้สังขารหมานะแม่เป็นไม่ใช่สังไม่มีสังขารมาทุกอย่างเลยนะไม่เคยเป็นหมาด้วยเป็นทุกอย่างมาหมดแล้ว เป็นมาแม่เป็นมาหมดเป็นหนอนเป็นอะไรเป็นมาหมดอ่ะเข้าใจไหม อ่ะลูกอากินแล้ว
เขาอยู่ด้วยกันได้
อยู่ด้วยกันกัน เดี๋ยวเราทำกรงแล้วทุกคนวันอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ให้เขาอยู่เต็มที่เลย อย่างที่คุณแม่บอกวันหนึ่งนะถ้าทุกคนถ้าคุณแม่ทำวางอะไรลงตัวนะ เดี๋ยวคุณแม่อาจจะตรงนี้ให้เขาเช่านะคะแล้วก็อาจจะค่าเช่าก็จ่าย แบงค์จะจ่ายธนาคารอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วคุณแม่ก็จะไปอยู่สวนกับคุณพ่อตรงนู้นก็จะเป็นร้านขายของอะไรเงี้ยค่ะที่คิดเอาไว้แล้วก็เอาน้องหมาไปอ สวนด้วยอะไรเงี้ยถ้ามันถ้ามันถ้าเรา ถ้าสิ่งที่คนแม่คิดนะคะแล้วมันเป็นไปตามสิ่งที่ปรารถนาเนาะเออตามเหตุตามปัจจัยอะไรเงี้ยทุกคนก็จะได้เห็นภาพนั้นนะคะ จะไปเป็นฤาษีในป่าแล้วแต่เราตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องอาชีพละเราเราทำให้ลูกเราแล้วนะคะ เอออะไรเงี้ยเออทำให้ลูกเราลูกเรามีอาชีพมีอะไรเงี้ยน้องซิน้องซินก็เวลาที่เขา ปีกหักมานะทุกคนมนุษย์เรามันต้องมีจุดจุดที่สุดของชีวิต เมื่อเราเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเราก็ออกไปหาประสบการณ์แต่เมื่อหนึ่งช่วงหนึ่งชีวิตมามันต้องกลับรังทุกคนแล้ววันหนึ่งเขาก็เออมีอาชีพมีอะไรรองรับเขามีมีที่ให้เขาอะไรเงี้ยเออคุณแม่สบายใจแล้วทุกคนตอนนี้ก็ แม่ก็จะ อ่าเขาเรียกมีสวนของตัวเองเอาลูกๆไปอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
เออ พาเขาไปอยู่ในป่าหมดอ่ะทุกคนที่คิดเอาไว้นะพูดอย่างที่ทุกคน เคยพูดให้ทุกคนฟังนั่นแหละ นะคะคุณแม่ไม่ได้ปรารถนาอะไรทุกคน ทุกวันนี้ไม่ได้ปรารถนาอะไรเลยนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าห่วง ห่วงช่วงชีวิตตอนแก่ตอนเฒ่าอะไรเงี้ยบั้นปลายวัยเกษียณนะเนาะแล้วก็ยามเจ็บป่วยแล้วก็ลูกแค่นั้นเองนอกนั้นคุณแม่ไม่ได้ต้องการอะไรทุกคนจริงๆทุกวันนี้ที่ทำหน้าที่ที่แบบใช้ชีวิตไปอะไรเงี้ยเพราะเพราะเราเห็นหมดละ วันหนึ่งเราก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติมันไม่มีอะไรจริงๆทุกคน อ่ะนี่เขากินแล้วเดี๋ยวปล่อยให้เขามากินเนาะอ่ะพ่อเดี๋ยวพ่อไปกินข้าวบ้างอันนี้ให้เขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะไปทำความสะอาดกรงพ่อไปกินข้าวเลยไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ไปทำความสะอาดกรงให้ลูกๆสองตัวนี้ก่อน